สวัสดีครับผมคุณแม่ I'm trying to get your daughter ไปห้องเธอ hope you don't mad. Please don't judge me ว่า I'm bad ไม่ใช่เด็กแล้วครับคุณแม่ ผมนั้นดีไปหมดทุกเรื่องแต่รักลูกสาวแม่แทบแย่
ตายตายตาย
แม่เธอเองนั้นอาจไม่ปลื้มต้องเข้าใจว่าผมนั้นดื้อใช่เธอนั้น fell in love baby เธออย่ารักบางคลื่นฮัลโหลฮัลโหลผมไม่มีคลื่น text ไปหาส่งความคิดถึงภาวนาเมื่อไรจะถึง ถึงจะทักแต่เราก็หึงหน้าตาดีแล้วมีรถขับคุณสมบัติที่ต้องการ Baby girl ผมไม่มีมีแต่Gatorade ผสมยา เสื้อผ้าเองฉัน mix and match Drip and swag ฉันผสมมัน ออกจากบ้านทุกทีผม fresh all them hoes อยากผสมพันธุ์ถ้ามันทำให้เธอเท่านั้นอ่ะโอ้ baby ทำฟรีไปได้ถึงผมเองจะอยู่กับเบียร์ลืมนะชอที่พิมพ์ไปได้ หัวใจนะไม่ใช่ของเล่นเธออย่ามาทำควางทิ้งไปได้
เฮ้ย
เมสซี่เมสซี่เมสซี่
ตายตายตาย
กินได้พี่แต่โกโก้กินได้
พูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีกว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงมาอ้างอะไรกันวะ
โออีโก้กินไม่ได้พี่ อีโก้กินไม่ได้ แต่โกโก้กินได้
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ชอบสิบเบียร์ฉันชอบดาวฮูลิโอได้โปรดอย่ามาหลอก
ตายเยอะตายเยอะมันตายเยอะเว้ยใครอยากตายเยอะใครอยากตายเยอะ
เขาก็อยู่ที่ใช่และที่แม่
ทำไมภาพ
ตอนนี้ผม smoke weed และมีน้ำท่อมมาเธอจะ
ไอ้เหี้ยไม้ไพ่มันเลยยืนให้เราหน่อยดิ
ถามชอที่ไปที่สุพรรณกันเปล่าทำไมตาถึงเทผมเคยทำอย่างที่เขาทำกันเปล่า
ตายตายตาย
ทุกคนจะว่ายังไงก็ตามแต่มีช่างมาเพราะว่าฉันเกิดมาเป็นอย่างนี้ได้ไงได้ไงเอาอีกละเธอนั้นมาแข่งอีกละมีรักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่า
ตาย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 
พูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีกว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงให้เธอมาอ้างอะไรกันวะนั่นไงนั่นไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละพูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีกว่า
ตายตายตาย
พูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีกว่า
ตาย ไอ้ดูเพื่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณชอที่ทุกคนที่ยังไม่โกรธตาในวันนี้ ขอบคุณครับที่ยังเอ็นดูกันเลยมาโนโนวันว่างค่อยพูดรับไปหา